ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเข้มงวดขึ้นไปนะครับเอา 48 ชาติตอนนี้ ได้ไปแล้ว 32 ชาตินะครับ ซึ่งล่าสุดอิตาลียังไม่ได้นะครับแต่ว่าทีมที่ได้เข้ารอบเป็นทีมที่หลายคนไม่คาดคิดนะครับแต่ทำได้ดีนอร์เวย์ครับ ของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์บุกไปถล่มอิตาลีซะ4-1นะครับมาสรุปกันดีกว่าว่าทีมที่ได้เข้ารอบตอนนี้มีประเทศไหนบ้างนะครับ ก็มีแคนาดาเม็กซิโกอเมริกานี่เป็นเจ้าภาพนะครับโดยอัตโนมัติโซนยุโรปตอนนี้อังกฤษเข้ามาทีมแรกฝรั่งเศสโปรตุเกสและก็นอร์เวย์อย่างที่ว่าเพิ่งไปชนะอิตาลีมาอิตาลีต้องไปคัดอีกนะครับเพราะได้ที่2เนี่ยมันไม่ได้เข้าอัตโนมัตินะครับ โซนเอเชียก็มีญี่ปุ่นอิหร่านอุซเบกิสถานเกาหลีใต้จอร์แดนออสเตรเลียกาตาร์ แล้วก็ซาอุดิอาระเบียนะครับ อินโดนีเซียตกไปแล้วนะ โซนโอชิเนียก็มีนิวซีแลนด์ครับเข้าไปแล้วนะครับ อเมริกาใต้ แน่นอนอาร์เจนตินาแชมป์โลกนะครับบราซิลเอกวาดอร์อุรุกวัยโคลัมเบียแล้วก็ปารากวัยครับ โซนแอฟริกามีโมร็อกโกตูนิเซียอียิปต์ แอลจีเรียกานาเคปเวิร์ดเนี่ยอันนี้โอ้โหใหม่ๆเลยแอฟริกาใต้แล้วก็ ไอวอรี่โคสต์รวมถึงเซเนกัลนะครับ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น4กลุ่มกลุ่มละ4ทีม ทั้งหมด12กลุ่มหาแชมป์แล้วก็รองแชมป์กลุ่มเข้ารอบอันดับ3ที่ดีที่สุดอีก8ทีมเข้ารอบ32ทีมสุดท้ายต่อไปแต่ตอนนี้ อันนั้นหมายถึงรอบสุดท้ายนะแต่ รอบที่จะเอาทั้งหมด48ชาติเนี่ยยังไม่ครบนะครับก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับของเราไม่มีหวังแล้วดูกันอย่างเดียวก็แล้วกัน
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN